แอร์เสียทำไงดีอ่ะร้อนก็ร้อนไม่ไหวแล้ว อ๋อ มีตัวช่วยแล้ว สั่งผ่าน Shopee มีบริการติดตั้งนี่นา
ใช่แล้วครับ Installation Service คือบริการติดตั้งสินค้า พร้อมการรับประกันงานติดตั้ง โดยพาร์ทเนอร์ของ Shopee สะดวก รวดเร็ว และมีมาตรฐาน สังเกตสัญลักษณ์นี้ ซึ่งจะมีสินค้าที่ครอบคลุมบริการติดตั้งทั้งหมด 4 อย่าง ซึ่งได้แก่ แอร์ติดผนัง เครื่องทำน้ำอุ่น เครื่องซักผ้า เครื่องอบผ้า และปั๊มน้ำ
แล้วต้องทำยังไงบ้างนะ
ขั้นตอนก็ไม่ยากเลย 1. Search หาสินค้าที่ต้องการ กดตัวกรอง และเลือกบริการติดตั้ง 2. จะปรากฏสินค้าที่มีบริการติดตั้ง จากนั้นเลือกสินค้าได้เลย สังเกตได้ง่ายๆ จะมีแท็กบริการติดตั้งปรากฏในหน้าสินค้า 3. กดซื้อแล้วเลือกบริการติดตั้งของคิวช่างเซอร์วิส 4. รอ status update พร้อมนัดหมายวันที่ต้องการติดตั้ง 5. รอการติดต่อกลับของพนักงานได้เลย ราคานี้รวมแค่บริการติดตั้งอย่างเดียวนะ ไม่รวมอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติม ที่อาจจะต้องเสียหน้างานอีกนะ อย่าลืมอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมที่หน้ากิจกรรม หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ติดต่อคิวช่างได้ที่เบอร์นี้ อย่าลืมสังเกตสัญลักษณ์นี้ พร้อมกับบริการของเรา รอดูบริการอื่นๆ เพิ่มเติมของเราในอนาคตได้เลย บริการติดตั้งครบ จบที่ Shopee